Daddy shark, doo doo doo, daddy shark, doo doo doo, daddy shark, doo doo doo, daddy shark. Grandma shark, doo doo doo, grandma shark, doo doo doo, grandma shark, doo doo doo, grandma shark. Grandma shark, doo doo doo, grandma shark, doo doo doo, grandma shark, doo doo doo, grandma shark. Let's go hunting, doo doo doo, let's go hunting, doo doo doo, let's go hunting, doo doo doo, let's go hunt. Run away, doo doo doo, run away, doo doo doo, run away, doo doo doo.
Hello everybody again. Please welcome Coffee.
And Tanner.
วันนี้เรามีโลมาสองตัวและเทรนเนอร์อีกสองตัวด้วยกัน
โอ้ยสองท่าน
สองท่านด้วยกันนะครับ แนะนำชื่อให้รู้จักดีกว่า
Okay, first of all, I would like to introduce our superstar to use my platform.
He's Peter.
ปีเตอร์และแบบแบบ
ถูกต้องนะครับผมนะฮะวันนี้เรื่องราวดีๆก่อนอื่นทักทายกันก่อน
Come on, handshake 大家好
Xin chào Namaste เอาละครับเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เรามาเริ่มความสามารถของเขาเริ่มจากการเล่นมายากลฮะ
ชิงค่ะ
Everyone, we have the magic show. Okay, the ball disappear in the air. One, two, three.
Okay, next up.
Yeah, like this. Please clap your hands. Wow, thank you so much.
Go to the next.
Oh, go to the next.
Yeah.
Well, everyone standing by your mobile phone. They will faster swimming. ไว้อย่าเลียนแบบดิ
ไม่มีใครห้ามกันนะ
อ๋อไม่มีใครห้ามกันเลย เรายังมีเรื่องของแบบช้าๆ นี่คือเดินแบบนายแบบครับ
Okay, go to the next. There are supermodel. Let's see new home star.
Everybody, please clap your hand a long time to music. This way.
Come on.
And this way. Put your hand together. พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ ชาว STM อยู่ไหนปรบมือ
พี่เป้คะไม่ได้มีแค่ลีลาการเดินแบบค่ะ
วันนี้เขายังขึ้นมาสไลด์ตัวให้เราได้เห็นว้าวนี่
ยังไงคะ
สังเกตไหมหางของโลมาเขาจะว่ายแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะ
ตีน้ำไปเลยนะ
เออถูกต้องครับปรบมือให้กับนายแบบด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ พวกเขาเป็นโลมาพันธุ์ปากขวดทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
ไม่อิ่มเลยเหรอกินจัง
ถูกต้องค่ะ
กินตลอดไม่อิ่มเลยเหรอ
ในโลกนี้มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ความสามารถก็เยอะเหมือนกัน
Okay, go to the next. Let me show you how to play hula hoop spinning and dancing.
现在来从中王呼啦圈，跟着跟拍手各位
ไหนเจียมเจียมใกล้ใกล้ใกล้ไปละเหรอ
One, two, three.
ไปค่ะไปค่ะโอ้ยเดี๋ยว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 ย่อเดี๋ยวย่อ
ยอมใช่ไหมโอเค请各位拍手
Lovely, very lovely.
เฮ้ยวันนี้สำเร็จฮะ
น่ารักมากเนาะ
น่ารักมาก อยู่ในห่วงของความรักความผูกพันโลมาเป็นสัตว์สังคมนะฮะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
จ้ะ Falling in love.
เออนะครับ มีความรู้สึกเช่นกัน And we have the sport time.
What go to the next game?
Look like the Liverpool and Manchester.
Yes.
One more. Try again. I think Manchester United yes. Whoa.
ไปไปโอเคเดี๋ยวพี่เต้คะ
อะไรครับ
เทรนเนอร์ยกถังปลาหนีเราสองคนกลับบ้านแล้ว
นี่คือช่วงเวลาของชุดแรกกัน
อ๋อแค่ชุดแรก
เรามี Plus 2 เรามีซุปเปอร์สตาร์ตัวใหม่
Really? They are the first and only one in Thailand.
ในเมืองไทยมีที่นี่ที่เดียวครับ กับโลมาสายพันธุ์นี้
ถูกต้องค่ะ
พร้อมกับเหล่าเทรนเนอร์คู่ใจ
ให้ชุดกาแอลเดลฟินัสอีฟิกอิสมี
Dolphin โอเค ซ้ายมือของท่าน everyone look at on your left hand side. One, two, three. Let them jump out of the water to greet you.
ใช่
Left hand side, one, two,
ว้าว
three.
That's enough. Oh wow.
So sorry. Sorry.
Yeah.
เอาละเรามาดูเปิ้ลไปตัวเดียวเจ้า
ไปหนึ่งซุปเปอร์สตาร์พอพี่เต้ค่ะ
ครับผม And this part, show your hand, please. Don't forget to say hi. Say hi. อยู่ใกล้ด้วย โลมาเป็นสัตว์ที่
ค่ะ
เราและหลายคนชื่นชอบ
เหมือนเป็นเพื่อนกับเราเลยเนาะ
ถูกต้องบางคนใช้รูปสัญลักษณ์ของโลมาแทนความรักความห่วงใย
ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะ มาดูความสามารถแรกเริ่มจากการกลั้นหายใจได้นานมากๆ
Okay, go to the next. Let's see. Opposite show.
Opposite show.
Yes.
Whoa, I think slowly action. Wow. เขาจะต้องกลั้นหายใจเห็นไหม
ครับผม
รูหายใจอยู่บนหัวด้านหลังของพวกเขา
อ่า
คว่ำลงไป
ความ
คว่ำลงไป
มีไหมด้านบนเรามีไหม
มีนิดเดียว
ขวัญ
ไว้มีขวัญจอมขวัญกลับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
สุดยอดมาก ยังไม่หมดนะ
At the next act.
Everyone standing by your mobile phone.
Yes.
We have the special action for you. One, three, two, yeah, yeah, yeah.
Yeah. เหมือนเป็น